ลำไยต้องลำพูน ลำพูนต้องลำไย จะกินลำไยต้องไปลำพูน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ชักจะสับสนกับชีวิตเข้าไปทุกที คือมันอย่างนี้ครับน้านายท่านอยากกินลำไยก็เลยชวนลุยทุกไร่ไปทุกสวน มาแอวกันที่ป่าซางจังหวัดลำพูน มาดูเขาปลูกลำไยทั้งในและนอกฤดูกาลด้วยปุ๋ยกิฟฟารีน พี่น้องเอ้ย <laughs> มันช่างอลังการงานสร้างจริงๆนะครับ เพราะลำไยแต่ละสวนงอกงามอุดมสมบูรณ์ ออกดอกออกผลเต็มต้น หันซ้ายก็เงินหมื่น หันขวาก็เงินแสน ขอพูดแทนนักธุรกิจแถวนี้ได้เลยนะครับว่า อยากเป็นเศรษฐีต้องมีปุ๋ยกิฟฟารีน ช่วยขยายงานอีกแรงครับ ดูอย่างหนุ่มน้อยคนนี้เป็นทั้งเกษตรกรและนักธุรกิจไปพร้อมกัน ขยายงานไม่กี่วันก็ขึ้นจูปิเตอร์ไปแล้ว รวยหลายทางจังนะพ่อหนุ่ม ว่าแต่มีสาวๆคอยเช็ดเหงื่อ หลังพ่นปุ๋ยพ่นยาบ้างหรือยังจ้า เรามาแอวสวนลำไยกันตอนหน้าหนาว สวนส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงของการออกดอกและติดเมล็ด อย่างสวนของคุณอานพแปลงนี้กำลังติดลูกเล็กๆที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เพราะปีนี้อากาศหนาวนาน ส่งผลต่อผลิตผลของสวนลำไยเป็นอย่างมาก เพราะพืชชนิดนี้ต้องการอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 15 องศา เพียง 2-3 สัปดาห์ เพื่อการติดดอก หากมากกว่านั้น เจ้าของสวนอาจนอนหลับไม่สบายเท่าไหร่ เผลอๆอาจจะเจอฝันร้าย เพราะการขาดทุนยับนั่นเองครับ นี่คือสวนของคุณลุงเกษม ซึ่งใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนกับสวนลำไยมานานเกือบ 2 ปี คุณลุงบอกว่าปลูกลำไยมานานเกือบ 20 ปีแล้ว แต่ก่อนที่ตรงนี้เป็นผืนนา แต่เมื่อราคาลำไยดีกว่า โดยเฉพาะลำไยนอกฤดู จึงได้ทำการพลิกผืนนาให้เป็นสวนลำไยแทน
คุณเกษมทำลำไยเนี่ยมันเป็นทำธุรกิจอื่นด้วยหรือเปล่าหรือทำเพิ่งทำ
ทำผ้าบาติกด้วยครับ
อ๋อ
แล้วก็ เมื่อก่อนมันเป็นทุ่งนาว่างเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วตอนนั้นผมก็มีรถกระบะรถดำเนาะผมก็ขนดินมาใส่
เออ ค่ะ
เป็นเนี่ยเป็นกระปุกกระปุกเนี่ยผมก็
อืมอืม
ไปเอาเชื้อที่หนองช้างคืนมา
ค่ะ
15 ต้น
อ๋อ
มาปลูกที่ในบ้านแล้วก็พอดีขยายได้ก็ขยายออกมา
เออตอนกิ่งออกมาขยายต่อค่ะ
ตอนกิ่งออกมา ขยายต่อ
พันธุ์อะไรคะเนี่ย
พันธุ์ดอก้านอ่อนครับ
อ๋ออีดอก้านอ่อนค่ะนะ
ครับ พันธุ์ที่เขานิยมกันนะ
อ่า
ครับ
อันนี้เป็นอาชีพหลักก็ ทำผ้าแล้วก็ทำลำไย
ผ้า ผสมกัน
ผสมกับ
ครับครับครับ
ลำไย กี่ไร่คะเนี่ย
13ครับ
13ไร่ 13ไร่ขยายมาจาก15ต้นนั่นนะค่ะ
ครับ ขยายมา15ต้น
15ต้นค่ะแล้วลำไยในอายุประมาณเท่าไหร่กันแล้วนี่
8ปีมี10ปีมี
8 ปีมี10 ปีมี
ครับ
ตอนนี้เป็นระยะอะไรคะเนี่ย
ระยะจะแทงช่
จะแทงช่อ
อครับ
อ๋อแล้วมันมีใบแซมนี่โอเคดีไหม
ก็ต้องเอา อะไรปุ๋ยของกิฟฟรีนเนี่ยมากดใบรอสักพักก่อน
อ่ะ
มากดใบ
กดใบค่ะ
ศัตรูตัวแม่ของสวนลำไยนั่นก็คือโรคราดำและโรคพุ่มไม้กวาดครับ ลงสวนไหนเจ้าของสวนก็เครียดแทบบ้า เพราะมันทำให้ต้นโทรมถ้าใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนแล้วก็ปัญหานี้จะทุเลาเบาบาง หรือไม่ก็ไม่เกิดขึ้น อย่างลุงเกษม แกตื่นเช้ามาเดินยิ้มหน้าบานในสวนลำไยทุกเช้า มีแต่ความสุขแท้ๆเจ้า
ตอนทำลำไยนี่มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบ้างปะ
ครับ มีอุปสรรคตอนปลูกใหม่อ่ะตอนปลูกใหม่ต้องดูแลเนาะ
ฮะ
ให้น้ำสม่ำเสมอแล้วก็ พอได้สัก3 ปีมันก็เริ่มออกลูกแล้วก็เราดูต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
พอมาถึงประมาณได้5 ปี6 ปีเนี่ยผมก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่า
พ่น
อ๋อแต่ก็ใช้มาหลายปีแล้วสิเนี่ยนะ
แล้วก็ ใช้มา 2-3 ปีแล้ว
อ๋อ2-3 ปีแล้วนะคะแต่ใบสวยนะคะเนี่ยค่ะใบสวยมันดีค่ะนะคะค่ะ
ครับ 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 ปกติมันก่อนนี่มันก็ผลผลิตก็ได้ไม่มากหรอก
อืม
ประมาณ 3-4 แสนเนี่ย
อืม
ทั้งหมดนี่นะ
ค่ะ13ไร่เนี่ยนะค่ะ
หลังจากมาใช้นี้ก็ เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเลย
อ๋อเหรอ
เท่าตัวเลย
โอ้ดีจัง
ครับ
แล้วเป็นเศรษฐีแล้วนี่
<laughs>
นะคะ
ขอให้
สมพรปากค่ะนี่ใบสวยจริงๆแหละ
สมพรปากครับ ครับ
ค่ะแต่ก็มีแมลงบ้างเนาะนะคะ
มีบ้างมันเป็นปกติเนาะ
ค่ะ เป็นปกตินะคะค่ะแต่คุณเกษมคะต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมคะเนี่ย
ครับ ต้นนี้สมบูรณ์ครับ
ค่ะ
ดูใบมันดูใบมัน
ค่ะ
ไม่ใช่มากเกินไปนะ
ค่ะ
พอดีพอดีอ่ะพอจะ
พอดีพอดี พอเลี้ยงลูกไหวค่ะค่ะ
บำรุงช่อ มาเที่ยวสวนก็ถ้ามาตอนเย็นยิ่งสวย
สวยค่ะ
มันอากาศเย็นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มาเห็นลำไยแล้วก็โอ้ ปีนี้นี่ จะให้ดีๆดูแลดีๆ
เบื้องหลังความสำเร็จของสวนลำไยคุณลุงก็คือนักธุรกิจกิฟฟารีนกลุ่มนี้ครับ คุณแตนณัฐยาเพชรประสมทองพร้อมทีมงาน ซึ่งวันนี้ก็มาเยี่ยมสวนคุณลุงอีกทีเพื่อติดตามผล มากันเยอะ จนเบนซ์เศรษฐีคันย่อมของคุณลุงน็อกกลางเปลวแดด เอาไงล่ะเนี่ย นี่แกลงไปเข็นสิ ฉันไม่ลงหรอก ฉันร้อน ฉันก็เจ็บขา ฉันก็ปวดเข่า จะให้รถมันติดได้เองล่ะครับเนี่ย คุณผู้ชม เฮ้ย เราตามคุณลุงเกษมมาที่สวนลำไยใกล้บ้านอีกแห่งครับ ที่นี่เป็นลำไยนอกฤดูที่ใช้ปุ๋ยกิฟฟารีน ตั้งแต่สะสมใบสร้างอาหารทำดอกและติดลูกเล็ก ดูสิครับ ลูกดกเต็มต้น คุณลุงบอกว่าเก็บขายได้เงินหลายรอบแล้ว หน้าแล้งราคาดีกิโลกรัมละ 120 บาท เป็นเศรษฐีนี่เขาเป็นกันง่ายๆจริงๆนะ สูตรเด็ดของปุ๋ยกิฟฟารีนกับสวนลำไยนั่นก็คือ ปุ๋ยเกล็ดโกรแม็กซ์รวมทุกสูตรท็อปเอ็นและโบโรแคล